ก็อยากจะให้พี่หมอพี่อาร์ตนะครับ ซึ่งเป็นอดีตผู้เชี่ยวชาญประจำกรมปศุสัตว์ แล้วก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับงานต่างประเทศของกรมปศุสัตว์ด้วย อาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะกรมปศุสัตว์จะมาเกี่ยวอะไรกับกาแฟ พอพอดีพี่อาร์ตเพิ่งเกษียณมาเมื่อปีที่ผ่านมา
อืม
ก็ อยากจะให้พี่อาร์ตเข้ามาช่วยแนะนำด้วยครับอย่างพี่อาร์ตมีอะไรพูดบ้างครับ
โอเคครับ ก็จริงๆแล้วถามว่าโอ้เป็นแนวความคิดที่ดีครับที่พอดีผมได้มาเอ่อเจอดรคงศักดิ์นะครับที่เอาเขาบริษัท UNCLE COFFEE ตรงนี้ก็จริงๆแล้วในส่วนตรงเนี้ยเป็นความคิดที่ถือว่าเยี่ยมยอด เพราะเราจริงๆประเทศไทยเนี่ยจะต้องช่วยพัฒนาในเรื่องของตั้งแต่เอ่อการปลูกนะครับ แล้วก็กระบวนการการผลิตนะครับ แล้วก็รวมทั้งทุกขั้นตอนที่จะมีต่อๆไปนะครับ เพื่อ เรื่องของการพัฒนากาแฟ ไทยนะครับ ให้สามารถที่จะแข่งขันนะครับในตลาดของกาแฟต่างประเทศได้นะครับ เพราะผมเชื่อมีความเชื่อมั่นว่าในกาแฟที่เราปลูกในเมืองไทยเนี่ยนะครับ มีรสชาติดีนะครับ ไม่แพ้ใครๆในโลกเลยนะครับงั้นเราต้องสนับสนุน UNCLE Coffee ครับ เพื่อกาแฟเพื่อคนไทยครับ ขอบคุณครับ
ผมอยากจะให้พี่อาร์ตพูดเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนอีกสักเวอร์ชันสั้นๆ เมื่อกี้เวอร์ชันภาษาไทยแล้ว